สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz ก็ด้วยนะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Identity V จ้า วันนี้เราก็มาเล่นโหมดทารอทกันอีกแล้วจ้าทุกคน โอเคเนาะเราจะเป็นผู้ติดตามกันนะจ๊ะทุกคน เออแต่ว่าคราวที่แล้วที่เล่นทารอทโหมดใหม่เนี่ย เออแบบเวอร์ชันใหม่เนี่ยนะครับทุกคนแบบเราเล่นเป็น hunter แล้วยังไม่ได้ใช้งาน เออลูกแก้วเลย เออไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะต้องไล่ล่าอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน เออคราวนี้ก็จะมาลองใช้ดูเนาะ เออก็มันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ไปกดยืนกดเฉยๆแค่นั้นนะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วก็ได้ buff แล้วเนาะ โอเค ทำไมมันนานจังหน่อยเนี่ย <laughs> ทำไมมันนานจัง โอเคมาแล้วโอ้มาแล้วจ้ะ มาแล้วเรามาอยู่กันในเกมกันแล้วจ้ะทุกคนเราเล่นเป็น แพทริเซียนะจ๊ะนางแพทริเซียของเรานั่นเองนะจ๊ะทุกคน บอกเลยว่าขี้โกงมากให้ได้ buff นะโอ้โหคือสาบหอยแหกมาก โอ้ยตายแล้วอะไรเนี่ย frame rate ต่ำ <laughs> โอ้ my god frame rate ต่ำหนึ่ง นี่เว แต่จังหวะนี้ก็ปั่นไฟกันพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วอุ้ยอุ้ยนางมาแล้วแกนางมาแล้วเอาหนีก่อน นางมาแล้วจ้าจังหวะนี้โอ้ my god เดี๋ยวเราขอไปปั่นไฟต่อแล้วกันเดี๋ยวราชาไม่มีตังค์ใช้นะจ๊ะทุกคน โอ้ my god โดนแล้วโอ้ my god ราชาเรา มาซื้อมานกเนี่ย มาส่งนก ส่งตังไปให้ราชาไปจ้า นี่ลูกแก้วมานี่เห็นไหมเนี่ยลูกแก้วมาแล้วเราก็ไปกดเลยจ้าแล้วทีมมันก็จะมี buff ใช้แล้วนะจ๊ะทุกคนเรียบร้อย เออ เออมันก็จะ buff ความสามารถมากมายทั้ง Hunter และ Survivor เลยนะจ๊ะทุกคนบอกเลยว่าแซ่บ มันเป็นแซ่บนะจ๊ะทุกคน มันก็มี cooldown นะคะทุกคนอยู่บริเวณมุม บนซ้ายเนาะเออถ้าเห็นข้างล่างเบิร์กตรงนั้นนะจ๊ะทุกคนกำลังเพิ่มพลังงาน ตรงนี้ก็เดินตามราชาเราไปนะครับทุกคนเหมือนก็คือโดนอีกเสี้ยวหนึ่งก็คือจะตุยแล้วนะจ๊ะ ราชากูอีดอก และอะไรนางเดินติดตรงนั้นเดี๋ยวไม่นะโอ้ยราชาหนู โอ้ย ทำไงอ่ะอุ้ยอีนางนี่ โอ้ยแต่เพื่อนก็ไปให้มันตีทำไมล่ะ คืออะไรวะเนี่ยมาฮิวก่อนโอ้โหไม่ได้ฮิวสักนิดเลยเหรอโอ้ my god เดี๋ยวอ้าว oh my god ไม่อะไรอ่ะแกทำไมนางไม่ฮิวเลยอ่ะ ว้ายเอ้ยเอ้ยเกือบโดน <laughs> อุ้ย โอ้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 ยโดน เฮ้ย โอเคอะไรเนี่ยนะโอ้โอ้ยโอ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบตายโอ้ยตาย โอ้ย my god ราชาเราปิงหรือเปล่า แกฉันว่าราชาเราปิงแน่ๆ อีดอกรู้เลยตายนี้แพ้แน่นอนค่ะทุกคน เออกูว่านางปิงอ่ะ โอ้ยเพื่อนรีบช่วยเดี๋ยวเดินสิ เดินแกราชาเราปิงแน่นอนเลยอ่ะโอ้ยชิบหายแล้วอีดอก โอ้ย อืมเปิดมาเพลงยังคงจะเปิดอยู่ เนี่ยนางเดินแปลกๆอ่ะแกดูดิ เดินสโลว์ด้วยอ่ะ อะไรของนางวะเนี่ยเอาสาบไปกิน อีนี่แก โอ๊ยน่ะเดินไปหาผีอีก อีเวนหยุด จะสาบจะสาบ อะไรวะเนี่ย งงหนึ่งเด้อ อ้าวลมแล้วเหรอลมเมื่อไหร่โอ๊ยโอ๊ยเอาตายแล้วอีห่าชิบหายกูโดนตี โอ้ my god แล้วใครจะช่วยนางได้กูอื้อหือ ตอนนี้แพ้แน่นอนค่ะทุกคนไม่ต้องอะไรเลยตอนนี้แพ้แน่นอน อืมร้อยเปอร์เซ็นต์อีดอกโอ้โหเกินไปมากเลย แกแล้วคือแบบฮันฝั่งเขาคือการรันเทียด้วยไงคือขี้โกงขี้โกงแบบชิบหายมากอ่ะจริงๆนะ อืมแบบฉันจะเอาอะไรไปสู้ บัฟฉันก็ไม่มีตอนเนี้ย เนี่ยเนี่ยดู โอ้ย เนี่ยดูรูปปั้นเขาเยอะอะ เนี่ยอ้าว นะเพื่อนช่วยให้ได้อ้า เรียบร้อยจ้า ตุยเย่ <laughs> ตุย ตายอย่างเขียดดอกโอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอ้ยเราบอกเขาไม่ดีหรือว่ายังไงเนี่ยทำไมเราถึงแพ้คะทุกคน เออเราบอกเขาไม่ดีหรอ ก็ไม่ใช่นะฉันว่า เออเขาปิงด้วยแหละราชากูปิงอีห่าเน็ตไม่ดีนะมาเล่นทำไมล่ะเนี่ย โอ้ย หน่วยหน่อยไม่เป็นไรค่ะทุกคนไปเริ่มกันอีกตาหนึ่งเนาะ เออเล่นราชารู้สึกไม่ใช่ราชาผู้ติดตาม ไป หรือว่าเราจะเล่นราชาดีเล่นราชาดีกว่าเนาะ มาเล่นราชากันเปลี่ยน เปลี่ยนบทบาทบ้างนะคะทุกคน อืมพรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่ลงคลิปก็ได้นะ อาจจะนะคะทุกคนแต่ว่าอาจเออก็อาจจะไม่ลงนะคะทุกคนขอไปเคลียร์งานนิดนึงนะจ๊ะไม่นิดหรอกเราโอ้โหกองสูงยิ่งกว่าภูเขาเอเวอเรสต์นะจ๊ะ <laughs> เออก็ขอตัวไปเคลียร์ก่อนนะจ๊ะทุกคนพวกนี้อาจจะไม่ลงคลิป เราเจอห้องแล้วอ่ะแล้วทำไมฉันได้ไปอีน้ำหอมแล้วเนี่ยสะกดราชามันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ราชาอัศวินกูกดอัศวินมาไม่ใช่เหรอวะ อุ้ยอ้าววิ วิวิมีคนขอเปลี่ยนเออโอเคเลิศโอเคทำดีมากเหมือนรู้ใจอ่ะเหมือนรู้ใจค่ะทุกคน เราเล่นเป็นตัวเดิมนี่แหละอืม กันเทียมอยากเล่นอ่ะเอาจริงๆเพราะเล่นไม่เป็นด้วยเล่นยากมากค่ะทุกคนฉันเคยฝึกเล่นแล้วก็เคยโดนเซอร์แบบ โอ้ my god บูยีบูยำ สัตว์เปิดสักนิดสักหน่อย ดีนะมั้งแบบเนี้ยใช่ปะ ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาใช้อะไรกันแต่ฉันใช้แบบนี้โอ้โหแล้วดูผู้ติดตามฝั่งเขาจ้ากองหน้าหนึ่งเนี่ยลำไยแน่นอนโคไม่เท่าไหร่กองหน้าคือลำไยแน่นอนฉันพูดตรงๆ โอ้โหมันคือเตรียมตัวโดนพุ่งชนได้เลยอ่ะ เออเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเวอร์แล้วราชาฝั่งเขาก็เป็นเอมม่านะจ๊ะทุกคน ได้อยู่นะเป็นเกมเป็นเอมม่าก็แบบไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ มาจ้ะเกมจะเริ่มแล้ว <gasps> โอ้ยยอดตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเราจะชนะได้หรือไม่นะคะทุกคน อืม เราจะแบบว่า <laughs> แก้ตาบาปตาที่แล้วได้หรือไม่นะจ๊ะ เพราะตาที่แล้วเราแพ้มาตอนนี้เราต้องชนะค่ะทุกคน <laughs> มันมานานจริงๆด้วยไหม มันนานเหมือนกันนะ อย่าค้างนะลูกนะ ฉันอยากเล่น <laughs> เออโอเคไม่ค้างมาจ้ะอุ๊ยเราเจอด่านโรงพยาบาลอีกแล้วเหรอตายห่าแน่ๆเจอโรงพยาบาลอีกแล้วโอ้ย มากดก่อนอัศวินฝ่ายศัตรูอยู่ใกล้ฉันเอง มาจ้ะ กดเท้าวิ่งมาเลย อยู่ไหนนะอยู่ไหนกันเอ่ยอ้าวฉันเจอแล้วคนสวนเอมม่าเดินเข้าโรงพยาบาลเหรอจ๊ะอ้าวถือว่าเจอไวอยู่นะครับคนเขาเข้าโรงพยาบาลว่ะ Oh my gosh ไปไหนแล้วเนี่ย อุ้ยเอ้ย ไม่เอาไม่ใช่เอาผิดตัวฉันเห็น skill skin มันขาวเหมือนกันน่ะโอ้ยชิบหายแล้วกูหลง Oh my god แกจะไปไหน โอ้โอ้ยอีนางนี่คือสวนเก่งมาก หยุดสวนฉันไร่นะแกสวนเนาะนี่โดนตีไปแล้ว มุกอะไรก่อนฉันเล่นมุกอะไร แล้วมันอยู่ไหนฉันโอ้ย อืออีนางนี่ แม่ได้เดี๋ยวเจอมากดอีโมสกูนี่ก่อน ไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเจอกับอะไรว้าไปเลยจัดคนมันอยู่นู่น มาจ้ะอุ้ยแม่นอยู่ อะไรโอ้ย อีมากลับมาเดี๋ยวไม่ฉันตีเดี๋ยวนี้นะ ชอบเกสนีฉันรอดอย่างนั้นเหรอ ฉันมีบลิงค์เออยิงยัดไปเลย อีเกียไม่งกโอ้ยเห็นไหมอีเต่าเนี่ยโอ้ยกองอยู่เดี๋ยวนี้โอ้ยสตาร์นานด้วยนะอีบ้าเกินไปแล้วเนี่ยโอ้โหไม่โดนโอ้ยมีสตันมีสตันเนี่ย มาจ้ะ ไปไหนแล้วมึงเนี่ย ไปไหนแล้ววะทุกคน โอ้โหอยู่นู่นไกลมากเดินไปเร็วเหลือเกิน มันไปหมอบอะไรอยู่ตรงนั้นมันน่ะอ๋อไม่ใช่หมอบมันฮิวกันหน้าด้านมากหน้าด้านสุดๆโอ้ my god โอ้ my god ฉันโดนยิงโอ้โดนปืนสับผีโอ้ my god ดูไฟไหม้ลุกท่วมเลยโอ้โหไฟร่านของฉันโอ้เมื่อกี้ใครปาฉันเนี่ย โอ้ยแกมันจะพับไม้มันพับไม้โอ้ยไม่ทันฉันหรอก <laughs> โอ้ยโอ้ย กองหน้ามึงอยู่เดี๋ยวนี้โอ้ย อือหือ มาได้น้ำแดงมากินโอ้ย มาสตันฉัน <laughs> สตันฉันเจ้าเปิร์ก ตอนนี้เรามีพลังลูกแก้วแล้วนะคะทุกคนถ้าเรากดกระดิ่งเนี่ยมันก็คือแบบมันจะใหญ่มาก เดี๋ยวดูโอ้ยไม่ก็ใหญ่มากไม่บอกกันหนึ่งทางมาลายเอ้ยโดนก่อนแลกกันไปค่ะทุกคนคนละแผลเนาะ นี่กระทืบไม้ ไปนู่นเนี่ยว่ามา ใส่เกียร์หมาโอ้ยกูกำลังจะใส่เกียร์หมาอีกองหน้าโอ้โหน่ารำคาญจริงอันเนี้ย โอ้โหเกินไปมากแล้ว รักบี้มึงเนี่ยรีบๆหมดโอ้ย นี่ โอ้ยโอ้ยตีใครก่อนกูตีใคร ไอ้น้ำน้ำเขียวฉันมาแล้วมา กูจะวิ่งเร็วขึ้นนะคะทุกคนโอ้ยโอ้ยเดินติดต้นไม้ช่างแม่ง โอ้ย เดินไปตรงนั้นแหละ อืมตีหน้าต่างขึ้นมาก่อนอืมเมื่อกี้เหมือนมีคนจะชนฉันฉันเห็น กระดิ่งควายงง โอ้ยไม่ทำไมฉันไม่ตีเหรอเนี่ยดูมันตามบล็อกกันเนี่ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยไม่โดนราชาด้วยอ่ะโอ้ยก็โดนได้ไงก่อนอ่ะฉันไม่สตาร์นะจ๊ะเรียบร้อยเว้ยเว้ยก่อนหน้าเว้ยเว้ยเว้ย ตายสิมึงหืมลำใหญ่เหลือเกิน ลำใหญ่มากเว้ยดอกส่วนไหนเนี่ยหืม เอาแล้ว ยังไงวนอะไรอยู่ตรงนี้ทางไม้ก่อน จะไปไหนได้บัฟแล้วโอ้โหไกลมากโคตรใหญ่ยิ่งกว่าทางม้าลายอีกเออเรียบร้อยตุยโอ้ยก็เข้าลมแล้วไม่แต่ราชากูโรน่าไปแล้วตอนไหนวะ ไอ้ก็ไม่เห็นเลย อีโคนี่มันมีอะไรมันมีลูกเล่นอะไรหรือเปล่าเนี่ยแกมันน่ากลัวมากเลยกูอ้อมก่อน <laughs> มาอีนี่โอ้โหดูกดเก่งอีโมดเนี่ยเก่งแต่กดฮะไหน หืม มาอะไรเก่งแต่กดอีโมดอีเวนตุยค่ะอีดอก โอ้ยสแตนวีแล้วยศ กองหน้านี่เดี๋ยวโอ้ยไม่ทันน่ะ อือ ดูอีพวกนี้กดอีโมดกันเก่งมากอีห่างมึงแพ้มันกูจะสมน้ำหน้าให้อีนี่อะชนกูชนเออเอ้ยโอ้ยอ้าวโดนเฉยเลยงงมากไม่นึกว่าจะโดนเนี่ยไปตีเล่นๆเฉยๆน้ำอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคนฉันเห็นออร่าความร่างสีแดงๆฉันมีบลิงค่ะเอออะไรมึงอีดอกหืมหืมหืม หืมมันอะไร <laughs> มันอะไร อี คานไปจ้ะนั่งเฟสสอง มีอะไรให้เราเล่นอีกไหมเนี่ยไม่มี แล้วมีคนโดดมาว่ะฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะอีโคแค่โดดมาเนาะ เอาอันนี้ค่ะทุกคน โอ้ยมันโดดไปตรงนู้นแล้วว่ะ เอายังไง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 ตีไปก่อนจ้า อีโคอีโคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตีเก้าอี้ อย่าอย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งช่วยกูขอตีก่อนอีโคหยุดเออ โอ้ยกูดังมากเลยกูเสียงดังมาก <laughs> ยังไงล่ะพวกมึง รอดูราชังตุยได้เลยเรียบร้อย <laughs> กดเก่งอีโมดเนี่ยสมน้ำหน้า <laughs> ไม่ช่างกดนี่เป็นยังไงล่ะแพ้ไปสิเว้ย เย้ทุกคนเราชนะแล้วเย้ <gasps> โอเคค่ะทุกคนแต่แต่ แต่นี้ก็เป็นไงกันบ้างจ้าทุกคนชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฉันด้วยนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย